จับก็เลยไม่ทันอย่าง vroom vroom มา เอช ดี Original ไม่เห็นต้องบอกให้ใครมา like me ผมไม่ใช่ your style แต่ก็ยังมาส่องในไอ
ไอจี
จี
เฮ้
ฉันต้องฉันต้องแบบว่า ใช้เวลาเยอะมากในการร้องเพลงให้ได้อะ
ถ้าใครไม่เก็ตก็เข้ามาเช็คดิ
ฉันร้องได้เลย อ้าวไม่ร้องได้ด้วยเหรอ
ที่
กูเป็นโฟร์อีฟค่ะ
ไม่ต้องแค่สักวันได้ไหม
อุ้ยร้องได้ทุกวันเลยอ่ะ
จะมันปีสักแค่ไหนแต่ว่าฉันก็จะไม่มีวันเปลี่ยนไปไม่ต้องไปสนใครก็แค่ทำตามใจ
ad-lib ad-lib
Because my hips don't lie
บาบา
I'ma shake it bum bum อย่าย่อคนอื่นเขาคิดไม่ดี
บา บา
บอมบอมบอมบ อม
Itty bitty boy, you better watch it bum bum.
เฮ้
I'ma boogie bum bum, I'ma shake it bum bum.
บอม
When I bring it back back,
มันเบ่งกล้ามยังมันเบ่งกล้ามยัง
แบ่งแล้ว Like a bubble gum gum. Itty bitty boy, you better watch it bum bum.
เฮ้บอม
บอบอ
บอมบอมเฮ้บอมบอมบอม
เบมเบม
แบมแบม
Bam
แบมแบม
bomb.
ฮะบรอมบรอมฮะบอมบอม
บอมบอม บอมบอม
เฮ้แบมแบม บอม
เลิศนะ
เอลซ่า
ประเฮ
บรา
เดี๋ยวค่อยบอกว่าทำไมต้องมาไลฟ์แต่ว่าฟังเพลงไปก่อนให้เขาสักให้เขาสี่เพลงก่อน
โอ้ยฉันชอบเพลงนี้มากเลยอ่ะฉันชอบเพลงนี้มาก
วิเพลงนี้ชื่อเพลง
เธอชอบเพลงนี้ใช่ไหม
ติ๊กออตีด
พี่ก็ที
Trick or Treat แปลว่าอะไร
หลอก
วันแรกที่พบกันไม่ใช่
หลอกหลอกหรือเลี้ยงหลอกหรือเลี้ยง
แปลว่าเลี้ยงหรือหลอก
รักจริงไม่ได้
เรื่องวันก่อนจะ
ยัง
หลอก
เอายังละ
ไม่ไม่ไม่คืนเนื้อให้กูหน่อยเหรอ
เออไม่มี
เอ๊ะดูสิเขาก็แค่พี่ชาย
เธอเปิด
ไม่มีไฟเลยอีดอก
คอยมา
ฉันต้องเปิดเนื้อหรอ
เปิดสิ
เธอเป็นอะไรนะ
อันนี้เหยอะ
เออเปิดเนื้อไหม
ยังไม่รู้แต่
โทรศัพท์ฉันอยู่นู่น
เอาฉันเปิดเอง
อย่าเพิ่งคิดไปไกล
ไม่เห็นเปิดเลย
รักกันยุ่งเลยไม่ค่อย
อ๋อ
อ้าว
บอยบอก
อ่า
ไม่ได้ใจร้าย
ระวังรถนะลุกระวังรถนะลุก
จะไร
มันบิวค่ะ
ใจร้ายมาก
อีอาร์คะระวังอีอาร์
แค่กันสักดีไม่ต้องรีบร้อนตอนนี้มันกำลังดี
เฮ้ยเฮ้ยแป๊บนึงเปิดเนื้อก่อน
รถติดอ่ะ
เออเห็นทางเหรอมันไม่
Better
เปิดเดี๋ยวก็พอ
สะท้อนเหรอ
รู้ที่จะดูไม่มั่นใจเอาซะเลย
ad-lib ไปเลยสิคะ
ท่อนมึงอยู่ไหนอะ
หลังหลังฮุกนี้ฮุกสอง แต่ฮุกต่อ
พร้อมยัง
มึงกูงงมากทำไมมา
พร้อมยัง
ทำไมไมค์ร้องเพลงของโฟอีฟได้หมดเลยอะ
ก็กูเป็นโฟอีฟ
ฮะ ก็ไม่มันร้องจริงไม่ได้หลอกนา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 
ไม่ได้หรอก
ลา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 
ไม่ไม่ได้ผมสั้นค่ะ
แล้วจะไม่ปล่อยให้เธอไป
ผมยาว
มึงกูหาเนื้อเพลงไม่เจอ
ไหน
อ๋อเพลงมันเพิ่งมาว่ายังไม่มี
ทำไมหน้าซีดจังวะ
ไม่ใส่ฟิลเตอร์
โอ้จริงปะกูแบบหน้าซีดจังวะ
จริง
ลา
ขอโทษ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 จะขอโทษ
โอ้โห หลอกจริงไงเนาะอันนี้ไม่อันนี้ไม่
แล้ว
ตลกอ่ะ
หลอกว่าไม่ได้
energy มาจากไหนอ่ะ
หลอก
เป็นฮาน่า
ที่ชอบเห็นเธอวุ่นวายใจก็อยาก
ไป
มาแล้วมาแล้ว
ไป
ทำไมจะร้องอะไร Summer take care กันซะดีดี
อ่ะ
แต่ไม่รีบร้อนตอนนี้มันกำลังดี
เออนี้ก่อน
ฉันแล้วก็ไม่สนุกแล้วสิ
You better stop.
ขับสร่อยเว้ย
ขำปอดโยกขำยังไงวะ
จะรู้สึกว่าฉัน
ลิฟลิฟขำปอดโยกดิขำปอดโยกขำปอดโยก
อุ้ยขยับจริง
อย่าทำรถขยะ
ชกพังหมดอ่ะ
อ่ะนะอ่ะนะ
นาย
ไป
แล้วเธอจะรู้ว่า
รักจริงไม่ได้หรอก
ลาลา
ใช่ เพลงของแท้ต้องมีต้องมีร้องว่าแบ้
ลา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  เราจะไม่ปล่อยให้เธอ
ให้เธอไปไหน
อย่าให้ต้องรีบฉันเลยเลย
อย่าให้ต้องรีบ
เออ
ฉันเลย
เลย
ฉันเลยฉันเลย ฉันเลยคือการแพ้
เออ
แพ้สงครามแล้วโดนจะมาเป็นฉันเลย
ไม่ใช่เฉลยเฉลยไม่ใช่เฉลยค่ะ
ให้ชัวร์กลัวว่าเธอจะเปลี่ยนไปสักวันอ่าฮะ
แรปดิแรปแรปแรปเร็วแรป
เพราะยังอยู่ในช่วงโปรโมชั่น
อ่ะ
อ่ะ
จะไปถามใครจากใครว่าสรุปคิดยังไงก่อนที่เธอจะได้ใจ boy you better think twice
เย้
กูเป็น main vocal อย่าง
Now my turn to roll the
อ่ะได้
อ่ะอ่ะอยู่ นี่
dice Sini mini mani mo
ไป
รักจริงยัง
ยัง
รักจริงไม่ได้หรอ
ไม่ได้หรอก ลาลา
ลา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 
รักจริง
จริงไม่ได้หรอมือ
เธอไป
ไม่ไปไม่ไป
เขาไม่ไปอ่ะ
คุณพี่เขาฟังเพลงอยู่มือ
ฉันเลยฉันเลยคือ
คนจะจับมาเป็นเฉลย
คุณพี่คะกระจกหลังอย่าเพิ่งดูพวกหนูค่ะขับรถไปก่อน
เมื่อเขาทำเป็นโป๊ไอมัน
เขาเป็นพออายหรือเปล่าเขากำลังฝึกเขากำลังดูเราจากกระจก
เสียงดังใช่ไหม
ถ้าเปิดกระจกคนข้างๆด่าแล้วนะ อ่า
เหลือเลยเหลืออีกสองเพลง
มั่ว
อ่ามาแล้ว
อ่าอันนี้ชื่อเพลงว่าภาพหอนนะคะ
ไม่ภาพ
ร้อน
งอ
หนอนภาพหนอน
ภาพภาพหนอน ที่เคยอยู่กับความเหงากูร้องไม่ถูกสักท่อนเลยไม่
กับความรวดร้าวและหวั่นไหว
ภาพหลอนเนื้อเพลง
เอาเศร้าๆอันนี้ทุกคนห้ามตลกเพลงมันเศร้า
โอเค
ยากกว่าบ้านเราพวกมึงอ่ะ
ลอง ลองให้
ฉันหาเนื้ออยู่ฉันลองได้ไหมเนี่ย
ในวันนั้นอยู่ในความฝันอยู่ในใจของฉันไม่จางหาย
อ้าว
ก็รอให้พวกนี้เปิดเนื้อก่อน
ไม่รู้เมื่อไหร
โอเค
อ่ะยกไป
ไป
และจะทุก
เออ
ฉันต้องการจะลืมจะลบภาพเดิ
ลบภาพเดิ
มๆมันเหมือนเรื่อง
ม
ภาพหล่อมันต้องมีหมาหอนด้วย
ราวยังคง ซ้ำๆเดิมๆให้เจ็บช้ำของเธ
สักคราวว่าฉันจะลืมอย่างไร
ฮุกมาค่ะมา
ยังไง
จริงนั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและเธอนั้นเคยผูกพันเรื่องราวของเรายังอยู่
อยู่ในความฝัน
อยู่ในความฝัน
ลิฟมาลิฟ
กูละเกลียด ad-lib ข้างหลังเหลือเกิน
เรา ภาพเธอนั้นก็จะ
อยู่ในใจ
ยอมให้ใจฉันได้บอกช้ำช่วยทำให้ฉันไม่
เออ
จำจะได้ไหม
ใจฉันลืมไม่ได้หัวใจฉันนั้น
สูงมาก
มึงยางแตกยางแตก
จะอยู่ตรงนี้
การการดำเดือด
เออ
เจ็บตรงนี้เจ็บที่ใจคนกันแบบนี้
เบล
ทำอย่างนี้มันไม่เคยเข้า
แมว
ทุกอย่างที่เธอทำมันกลับกลายเป็น
เย้
ภาพจ
ภาพจำ
ครับเชียง
จะกลายเป็นเวรกรรมที่
เพื่อนเธอ
เสีย
รู้ ทุกๆเรื่องราวที่เธอและฉันได้
กูกูกูไม่ใช่คนคนในห้าง
ไม่ทาง
ทุกเรื่องราวที่เจ็บและช้ำเสี
ชุดเชิงไม่เอาเลย
ำ Do you have cat
ยใจ ไม่นึกถึงขอถามสักค
cat บัตรอยู่ไหน
ถามว่า
ำว่าฉันจะทำได้อย่างไร
ความจริง
นั้นไม่เคยได้ลืมภาพฉันและ
นั้น
โย
เธอนั้นเคย
โยโย
โย
ผูกพันเรื่องราวของเรายัง
โย หมายถึงโยร้อง
อยู่ในความฝัน
โย
ไม่มาก็จะ
หลอก
รอในใจ
คนบอกว่าลืมต้นฉบับแล้ว
เราน้องความเงิน
ซึ่งแบบ
จาตรี
ต้นฉบับนั่งอยู่นี่นะ
ถ้าเกิด
อยู่ในใจ
โหยเบาๆ
เออ อ่ะหรือว่าเปิด
คุณคุณพี่เคยฟังเพลง โฟร์ อี ไหมคะ
ไม่มีอะไรค่ะไม่มีอะไรค่ะ
นี่
มินิคอนไอคอนเสิร์ต
เออ
คนที่อยู่ทางโน้นอ้าว
ที่อยู่ทางนี้
ไม่ดี
คนที่อยู่ทางนี้
ทางนี้อ้าวเจ็บที่ใจมาถึงกันแบบนี้แล้วยังไม่มามาก่อก่อเท จำมันเกือบกลายเป็นเพียบเทียม
มันคงเป็นเวรกรรม
บาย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 ปราสมะฮะ
ต้อง เรื่องราวที่ดีของ
คอรัสคอรัส
มา
กูต้องท่อนกูปะ
ใช่อ่าไม่จบไม่จบไม่จบ อ่า
ท่อนสุดท้ายร้องยากสุดแล้ว
และ nobody
Perfect
Perfect
ไป
ร้องเป็นในเพลงเนี้ย
Nobody nobody
ไม่ใช่
but you
ไม่ใช่
แค่เพียงในตอนเช้าที่ตื่น ไม่เห็นอะไรอะไรที่มันคุ้นตา
ทำไมอยู่ดีก็เจ็บคอวะ
โอ้โหยังจะถาม
แค่คนหนึ่งที่หายไปและไม่อาจจะย้อนคืนมา
อันนี้ฟังชิวๆแล้วกันนะ
อ่า
แต่รู้ไหมว่ามันทำให้
มันรอไม่ได้
อันนี้ร้องไม่ได้เหมือนกันเพลงนี้ร้องยาก
ฉันเข้าใจ อาจจะมีวันที่ลง
แต่ ad-lib ได้แต่
สวัสดีค่ะนี่ ad-lib ได้ ad-lib ได้
แต่ฉันชอบเพลงนี้สุดนะ
เรา
ใช่นี่ก็ชอบเพลงนี้สุดเหมือนกัน
เรา improvise ได้เธอ
ใช่
Bring the clouds and thunder.
โหเสียงดีคนลุก
แต่ทำไมความรักเรานั้นมันไม่
นั้นมันไม่
perfect Just a little heartbreak
ฉันโอเคจะได้อะไรอ่ะ
ที่ฉันตอนนั้นมันก็ได้
แม้เธอนั้นไม่อยู่ I still gotta be myself and I 'cause nobody's perfect.
Nobody.
เลย
ต้นต้นฉบับต้นฉบับคือยังไงครับต้นฉบับ
Ad-lib แบบ ad-lib แบบ
ต้องการให้เราชนะ
ถ้าเปิดอันนี้คือขับรถได้ปะมันแบบว่ามันเห็นปะ
มันมัวไหมตามันมัวไหม
เออมันมัวปะ
ไม่
งั้นเปิดไฟหน้ารถไหมแล้วเราไปถ่ายหน้ารถ
<laughs> มึงเป็นอะไรไม่ใช่นางเหรออีดอก
สงสัยในทุกๆวัน
Bring the clouds and thunder.
Under the flower
Here
the below
นั้น
มันไม่ perfect just a little heartbreak.
ร้องเพลงกูดีๆได้ไหม
ต้นฉบับปวดหัวอีดอก
You better than me.
Come I came I came you 'Cause nobody's perfect.
No, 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 no.
Just look at the
นี่
เฮ้ยมีดอกพอดี
เรา ad-lib ตรงแล้วเรา
แล้วเข้าพอดีเข้าพอดี
ad-lib
Come on, open your
อีดอกท่อนพีคมันเยอะจังวะงง
ฉันมี high note นะ
ใช่ มี high note ได้เหรออย่างเงี้ย
เฮ้ยรอฟังเลย
But I'll be okay.
ตอนไหน
'Cause it is up to you.
อ๋อ
เอาสิ
แตะถึง มาได้
มาได้มาได้
มาได้แหละ
รู้ไหมฉันโอเคจะตายอะไร
ต้องอะไรเฮีย
ได้อยู่เท่ากับ
ไม่ได้
ไม่ได้
Me myself and I
I can find a perfect.
Yeah.
Oh, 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 oh,
เอา
โอ้โอ้
โอ้โอ้
oh.
Perfect. Nobody's perfect.
Nobody perfect.
โอ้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 
Oh,
ฮะโอฮะโอโอ
โอ้ละเนาะ
oh, oh, oh,
โอฮะโอฮะโอฮิ
oh. Oh, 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 nobody perfect. เอ้ยจบ จบแล้วค่ะสี่เพลงเย
เย้้
มันวนอ่ะ
ขอเสียงปรบ
แป๊บนึงอย่าเพิ่งบ่นได้ป่ะคือบ่น
มันวนอ่ะ
มันจะแบบว่าจะทอกคือเล็กน้อยแล้วค่อย
เฮ้ยต้องทำยังไงอ่ะ
ไม่ได้ละคน
โอเค
อ่า stop นะคะ
โอเค ทุกคนเราจะมาหยุดหายใจกัน
ห้าสิบสามพอดีห้าสิบสาม
เล็กน้อยนะครับแต่ละคนโอ้มึงกูเพิ่งเห็นคนดูว่าตอนนี้ก็
สี่ล้าน
ห้าร้อยเก้าสิบ
อุ้ยดูอะไรกัน
ดูคอนเสิร์ตไง
ดูอะไรกัน
ก็จะบอกว่า
ดูมลพิษทางเสียงเหรอ
สาเหตุที่สาเหตุที่มาไลฟ์ตอนนี้ก็เพราะว่า
ว้า
ก็เพราะว่า
ว้า
reaction จะลงแล้ว
ฉันอยากดูมากเลยนะเอาจริง
Reaction ลงตอนหนึ่งทุ่มตรงที่ช่อง S A U N Y O นะคะ
ใช่ ก็ ที่ช่องของอันโยนะครับ
ค่ะ
ใช่
S จุด
ก็คือช่องคลอดของดิฉันค่ะมาดูอ้าวไม่ได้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 
ไม่ได้ ไม่ได้
S
เอาดีๆเอาดีช่องไหนช่องไหน
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube
ช่อง YouTube นะครับ S จุด A U N Y O นะ
U N
มันอ่านว่าสอันโย
ฮะ สอันโย
อ่า
อันอยู่
สอันโย
Where is it? รัชดา Wait wait wait
drive drive
ผิดทางปะนี่
เออ
นั่นดิ
ปิดแล้ว
นั่นเด
เออ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือเด
ไม่เป็นไรทางไม่
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันรี
ไม่เป็นไรเธอกรุงเทพก็อยู่แค่นี้แหละ
อืม
โอเคก็แค่จะบอกว่า
ไปขับรถเล่น
เดี๋ยวตอนนี้นะฮะเรียกตอนนี้เนี่ยคือโคกอันโยเนี่ยได้ทำ
ได้เยอะอยู่ค่ะ
reaction ของเพลง
ใช
Booty Bomb นะฮะของวงวงหนึ่งนะที่
่ นี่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 เขาเขาเขียนมาให้แล้วเราปักหมุด
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตปักหมุดของคนที่พิมพ์มาเก่งมาก number one
ใช่
อ๋อได้
เอาที่หนึ่งไปเลยเยี่ยม
ได้อยู่อยู่
ที่หนึ่งไปเลยค่ะ อันนี้ถูก
ได้ถูกแล้วถูกแล้ว
เออ
ใช่ป่ะเธอ
นั่นแหละแค่จะ
ถูกแล้วถูกแล้ว
โอเค
บอกว่าเดี๋ยว reaction น่าจะลงตอนหนึ่งทุ่มนี้นะฮะอีกแค่
หนึ่งทุ่มตรง
หนึ่งทุ่มตรงค่ะ
หกนาทีซึ่งจริงแล้วเนี่ยจริงๆแล้วมันต้องมีริฟเฟียด้วยแต่ว่าริฟเฟียติดภารกิจแล้วก็จะมาเจอ่กับเราใน
ใช เอาหล่อนหล่อนหล่อนแสดงความเสียใจก่อนเร็ว
ฉันเสียใจมากเลยฉันออกกรมมันไม่ทัน
ใช่เพราะริฟเฟียเอาริฟเฟียออกออกแบนอย่างเดียว
เออ
ใช
ค่ะ
เนี่ยศิล่ปินเกาหลีเวลาเขาแบบเอ้ยไม่มีผลงานแสดงเพราะอะไรไปเข้ากรมเนี่ยฉันก็ไปเหมือนกัน
ซึ่งสิ่งที่ขอเราไม่ได้ขออะไรเยอะเราขอแค่ว่ายอดวิวเยอะกว่าต้นฉบับ
ใช
เออ่แต่ถ้า จะขอ
คะ
เราเล่นเราเล่นเรา
ก็รีบขอ
reaction ดีมากยังไม่ได้ปล่อยค่ะ
ไม่ได้ปล่อย
ดูไปดูมาจาก
ดูจากไหน
ค่ะ
ไหน
หนูดูจากไหนเอ
เอ่ย
Oh my god I have to วน
่ ย เราว่าหนูพร้อมไหมหนูพร้อมที่จะแบบ
It's okay
มัน
reaction ไหม ลูก
มันต้อง
cannot re
อ่า
วน
หนูพร้อมที่จะ
reload
reaction ต่อจาก reaction พี่ไหม ก็คือหนูดูคลิปพี่หนู
เออ
reaction ด้วย
ใครช่องไหนนะคะทำ reaction ของคลิป reaction เนี่ยก็บอกมาด้วยละกัน
ค่ะ
มอบ
ใช่ก็ก็รอดูนะอีกห้านาทีนะคันที่ก็ไปรอที่ช่องอันโยได้เลยนะครับ
หนึ่งในนั้นมีห้องมีช่องกูละ
ใช่ค่ะ ลงเป็น premiere ด้วยเนาะ
ใช่
premiere ปะ
ไม่ เหมือนจะไม่
เออเหมือนจะไม่เออก็เข้าไปดูเถอะค่ะ
ใช่ดูเลยก็คือหนึ่งทุ่มปุ๊บกดดูได้เลย
ใช่ แล้วก็ถ้าสมมุติว่าแบบ
ใช่
ไม่ดียังไงก็ไม่ต้องพิมพ์มานะคะ ไม่อยากเออไม่ใช่
เฮ้ย
ก็ติได้
ใช
ตีชมได้ตามนี้
่
ใช่ติสรนังสักฉามิเตติมาเลย
เลย หรอ
ใช่ติสรเนนะสหปัญจ
ติสรณีนสหปัญจศีลา
เรื่องยา
ศีลาจามา
จามะ
จามา
เออ
อ่านี่เคยไปบวชกันหมดเลยเหรอ
ทุติยัมปิมะยังพันเต
มึงทุกคนเป็นผู้ชาย
ทุกคนเคยบวชที่วัด
ทุกคนเคยบวชเหรอ
ปะล่ะค่ะอีดอก
อาเธอเธอเท่าไร
อ้าว
ไม่ต้องกลัวซ้ำ
ใช่
ฉันรัก
กับใคร
ไม่
ช่วยด้วย
แน่นอน
มลพิษทางเสียงเวอร์เฮียอะไรเนี่ย
จริงเนาะแล้วทุกคนก็ฟัง
ก็ ฝากทุกคนด้วยนะคะ เข้าไปดูพวกเรานะคะ ถ้าสมมติว่า
ว่า
เอ่อผลตอบรับดี เราก็
ก็จะมีคลิปต่อไป
จะมีคลิปต่อไป ถ้าผลลัพธ์ผลตอบรับไม่ดีก็จะมีคลิปต่อไปอยู่ดี
ไม่ดีก็มีคลิปต่อไปอยู่ดี แต่ว่าเราก็จะมีการแก้ปรุงแก้ไขได้
เพราะว่าพวกเราเชิด พวกเราเชิดเอาจริงอะแค่
มึงมันให้กูวนทำไมวะ
แค่มาบอกเฉยๆว่าจะทำ
อะไรอ่ะ ให้วนทำไมอ่ะทำให้ชีวิตเป็นยากทำไม Google
เออถ้า can we shoot this way
ก็เอาเงียบเลย
No
นี่
Oh
ก็อย่าลืมนะ
ใช่
you turn
คะ
อย่าลืมนะ
you can turn
feedback
คะ
right
มาด้วยเพราะ ว่า
which way um that and
เพราะว่า
เราจะได้แบบใช้ไปกับการ
right okay
ใช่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 เพราะว่าเอาจริงๆเราอยากอ่านคอมเมนต์ว่ามันเป็นยังไง
ปรับปรุงแก้ไขในคลิปหน้า
จะได้เอา
คลิป
ใช่
ไปปรับปรุงอันนี้พูดจริง
คลิปดีมากงง
ขอ ขอคอมเมนต์แบบไม่อวยเวอร์
ๆใช่
ขอคอมเมนต์แบบไม่อวยไม่ต้องติด้วย
ไม่ต้องติได้
ติได้
ติติก็อย่าแรงเกินเพราะว่าใจเราแค่นี้
ใช่อย่าติแรงเกิน ใช่เพราะว่าเราถ้าเราอ่านแล้วมันติไปเราจะแบบ โอ๊ยฉันเป็นคุณหญิงกีรติ
มันก็ไปดูในคลิป
เอาเหรอ
อ้าวไม่ใช่ไหม
แหละอยากอยากพิมพ์อะไรก็พิมพ์แต่ว่า
อ่ะตามสบายเลย
กดแชร์กดไลค์อะไรเงี้ยก็ตามสบายตามศรัทธานะไม่ได้บังคับอะไร
ใช่ตามศรัทธาค่ะพวกเราชิว
ใช่
Dark Field and Friend
ๆแล้วก็ฝากเอาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจเพราะว่านี่เป็นผลงานชิ้นแรกที่
ใช่
ใช่
เราทำกันแบบ official จริงจัง
ใช
อืมขอฝาก่ไว้ในอ้อมสุนิสาและอ้อมพิยดาด้วยนะคะ
จริง ใช่อ้อมอะไรคะ
อ้อมอ้อมจิตอ้อมใจ
พี่โคชมทุกคนว่าจากเดี๋ยวทุกคนดูได้ดูเหรอกูตั้งเวลาผิดเหรอทำไมทุกคนทำไมทุกคนดูเหมือนได้ดูคลิปแล้วอะ
ยังยังทุ่มหนึ่ง ยังไม่ดู คิดถึงพี่โคกค่ะ
กูอยู่นี่ค่ะ <laughs> กูอยู่
อะไรอ่ะ
กูมาได้ไปไหนหน้ากูมันหมาเลยกูมันหายไปไหน
เออ
อุ้ยไม่เหมือนหน้าเธอไม่เหมือนหมา
ดีมากค่ะ
หอนก่อนหอนก่อน
อันเยี่ยมมาได้เลยชาม
ยังไม่ทันได้ดูคือทำไมทุกคนว้าวเร็วกันจังเลยอ่ะ
react ก่อน react อันนี้คือ react ก่อนดูคลิปนะ
คอมเมนต์นี้ดีมากเขาบอกเขาจะพิมพ์ชมว่าเมนแรกค่ะ
อ๋อ
อ่าลบนะคะ
อ่า ลบ <laughs> ลบเม้นหรองง
ใช่ลบเมนเลยได้ดิฉันเดี๋ยวฉันพิมพ์เองว่าเมนแรก
อ้าว
อ่ะ งงอุ้ย
อันโยะแย่งว่ะ
ฉันเพิ่งรู้ตัวว่าวันนี้ฉันใส่กางเกงเป้าขาดมาเถอะ
จริงปะเนี่ย
จริงเหรอไม่เป็นไรไม่มีใครรู้เป้าเธอ
ใช่ตัวเนี้ย ตัวเนี้ยดูดิ
เอ้ยอากูอากูร้าน
มึงมาขัดสิขัดสิ
กูกูก็เปิดไปเลยสิคะ
อย่าซูมสิไม่ได้
จะไปส่องทำไม
ไม่มีใครเขามาดูเป้าฉันหรอก
ตื่นเต้นมากตื่น
ใช่
ใช่
เต้นเหมือนกันจ้าเพราะว่าเอาจริงอ่ะตั้งตั้งลงตั้งแต่ตีสามเมื่อคืนแหละแต่กูก็รอสักหนึ่งทุ่มน่ะ
มา
ใช่อยากให้ทุกคนนี่ตื่นเต้นจริงๆ
เออ
แล้วก็คลิปหน้านะคะ มีลิฟต์แน่นอน ลิฟต์จะต้องไปโผล่แน่นอน
เฮ้ยอย่าพูดอย่างนั้นถ้าฉันไม่มาอีกล่ะ
ก็หมาเลย
ไม่เป็นไรเรามีเหตุผลคือหน้าร่างคงมาหน้าร่างอ่ะทำอะไรก็ได้
น้ำ เออ
อืม นั่นแหละค่ะก็ฝากด้วยนะคะติดตามช anel นี้เลยช anel นี้จะมีอ่าเนื้อหาอัปเดตบ่อยๆมากๆเป็นแบบคลิปของพวกเราได้แหละสามคน
เรื่อยๆค่ะ เฮ้ยมันมันมันไม่จำเป็นว่าต้องเกี่ยวกับโฟอีอย่างเดียว
ไม่จำเป็น
นี่
เนาะ
เออ โฟร์ อีฟ อา
คือ
มีมี
ซะเยอะ
แค่
คนบอกว่าพี่พี่อวยพรวันเกิดหนูหน่อยอ่ะหนูน้องน้องพร้อมนะ
อ่าได้
อ่ะ
ทุกคนอยากอวยพรเวอร์ชันไหนก็ได้แต่ว่าพร้อมหนึ่งสองสาม
อ่ะโอเคหนึ่ง เซ
Happy
Happy
ซูกา Happy
birthday
birthday to
birthday
you
Happy birthday Sugar
Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday to you
Sugar Happy
You
มันเลิศตรงที่มันจบพร้อมกันได้เลย มันเลิศตรงที่แบบเออมันฮิตอันพร้อมกันสุดท้าย
ไม่อยากรู้ว่าเสียงพวกเราเนี่ยรบกวนการขับรถปะ
ขอบคุณ กูลบแหละเพราะว่าเลยไปหลาย
กูชินนะ
มึงโปรแกรมใหม่โทรแจ้งตำรวจว่าเกิด
เลยไปหลายแยกแล้ว
noise pollution บนรถเหี้ย
ไม่แล้วล่าสุดคือเมื่อกี้ไมค์เปิดเพลงแล้วไมค์ก็คือปล่อยพวงมาลัยแล้วเด้งด้วย
งง
บ้าฉันไม่ได้ทำเธอทำรถโยกคนเขามองมาจะคิดยังไง
ไม่ทำ
ใช่ไม่
เขาก็คิดว่าแบบล้อไม่ดีไง
เขาจะคิดว่าอะไรรู้ไหมเขาคิดว่าเราเต้นเพลงโฟอีฟอยู่
ไม่ใช่
เอ้ย
เขารู้อยู่แล้วว่าหุ้ยเด้งไปจังหวะแบบบอมบอม
บอม
บอมบอม
บอมบอมบ
บอม
ใช่
อมอย่างเงี้ยมันก็รู้อะ
รถคันนี้ทำไมรถคนคนอื่นดูก็รู้ว่าเป็นรถแบบว่ารถโฟอีฟเพราะว่านี่คือรถเมล์นะคะที่เรานั่งกันอยู่เขาจะไม่รู้
โฟอีฟแน่ๆ อ้าว
อีกหนึ่งนาทีค่ะทุกคนอีกหนึ่งนาทีเอาจริงเหรอพอครบปุ๊บอะทุกคนก็ไปดูค่ะแล้วพวกกูก็ไปดูอยู่ดีพวกกู
อีกหนึ่งนาที
ใช่คือว่าฉันว่าฉันเห็นหมดแล้ว
ก็เคยนั่งอยู่บนรถอยู่ดี
รวมไปถึงลิปปิเลียที่ไม่เคยเห็นนะก็คือเห็น
เห็นแล้ว
ใช่เขาเรียกว่าคนตดฟุตใครดอก
รู้หมดแล้วทุกอย่างแล้ว
เพราะว่าลิเวอร์เป็นคนตัด
เก่งมาก เฮ้ย
อ้าวไม่ใช่
ฉันไม่ได้เป็นคนปาดฉันเป็นคนแพ้ จบเลย
เดี๋ยวไม่เอาคนเป็นคนแม่ไม่ใช่คนหน้าใช่ไหม
ไม่ใช่คนน่านแล้วฉันไม่ได้เป็นคนเลยดังนั้นหน้าตาฉันไม่เหมือนคนเลย
แต่มันก็ไปอยู่วะ
โอเค
ไม่แต่ฉันเป็นคนกรุงเทพนะ
เราหรอ
กรุงเทพสร้าง
สงสารคนขับ
ถึงว่าล่ะหน้าตาไม่เหมือนคนเลย
เออน่าไม่ใช่คนเลย
รถเด้งมาจังหวะบอม
บอมบ
บอมบอมเนี่ย
บอมบอมอะ
อม
บอม
บอม
ดูดิดูการไฟฟ้า
บอมบอม
บอม
ดูดิเขาเขาเปิดไฟประชดการไฟฟ้า
เอาโย โย
ถ้าเจอตำรวจก็จะถามว่าตำรวจเป็น
เลย
ฟอร์ ไอ หรือเปล่านี่ไงเจอพอดีเลยอีดอกฮ่า
ใช่ละ เฮ้ยตำรวจบอกว่าตำรวจเป็นไม่ได้เป็น for I ค่ะ
เป็นอะไร
ตำรวจเป็น for you ไม่ได้แซว
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้อันนี้ต้องตัดออกจากฟุต
ไม่ได้
มันคิดไม่ออกอ่ะ
คิดไม่ออก
เออ
ช่องของคิคโคก็ pending ไปก่อนยาวๆนะฮะตอนนี้ก็ไปดูที่ช่องอันโย
ค่ะ
คือว่ามันมีเหตุผลนะจริงๆแล้วที่มาอยู่ช่องอยู่ว่า
ก่อน
เพราะว่า
มันเป็นเหตุผลส่วนตัวแล้วกันเนาะที่เราคุย
ใช่
ใช่เดี๋ยวเราก็จะรู้ไปอนาคตเป็นเรื่องที่ต้องข่ออุบไว้
กันไม่บอก ใช คือไม่ใช่ว่าอันนี้คือเราคุยกันมาก่อนว่าจะลงตรงไหนดีสุดท้ายก็แบบมาลงที่ช่องเราเพราะว่าเออก็มีก็เราคุย
อ่าใช่
ใช่เพราะเพราะตอนแรกคุยว่าจะไปลงที่ช่องนนทรีเออมันไกลแล้วอยู่รังสิต
กันแล้ว ใช่ ใช่มันไกลไปหน่อย
มันไกลมาก
เออมันก็เออบางทีมัน
จริง
ก็เลยไปลงที่ช่องสมัยสาร
ไกล
ๆใช
แทน
เออทีนี้ก็เอ้าอีดอกมันก็ต้อง
่
ใกล้บ้านมึงอะ
ไกลไกลเออมัน
ฉันบอกแล้วให้ลงที่ Voice ที วี แต่ว่ามันจะดูเอ็นการเมืองเกินไป
เออเพราะตอนแรกฉันตอนแรกก็ตอนแรก
ก็ไม่ได้ไง
ตอนแรกฉันโหวตเนชั่นไงเออแต่
ใช่
โอ๊ย
มันแบบมันไม่ได้จริงๆอะไรเงี้ย
เดชั่น ฉันบอกให้ลง Top News เธอก็ไม่ลง
โอ๊ย
Top News ไง
เออเพราะฉันบอกว่าฉันจะให้ไปแชร์ในกลุ่มท็อปนิวรักเฟสรัก
โอ๊ย
เออ
ประเทศอะไรฉันก็เออไม่เป็นไรดีกว่า
สรุปก็เลยมาโผล่ที่ Workpoint แทน
ก็เลยไปลงที่ช่อง Power Hub Gay
แต่ Workpoint เก๋ใช่ซึ่งก็ไม่เกี่ยวอะไรกับเราเลย
ไม่เกี่ยวกับอะไรเลย
ใช่แต่ว่าเรา
มาแล้วที่คนบอกว่ามาแล้วมาแล
มาแล้วค่ะตรง
้ ว
มาตั้งนานแล้วค่ะนี่นั่งไลฟ์ตั้งแต่หกโมงครึ่งแล้วค่ะ
เวลา เอา
ไปถึงคลิปมา
เฮ้ยหมายถึงคลิปมาไม่ให้เราอ่ะ
อ๋อถึงคลิปมา ไม่ใช่เรา
ไปดูกันไปดูกันนาจาไปดูกันนาจาอนุญาตให้ออกจากไลฟ์ไปดูก่อนก็ได้จ้า
คือจะบอกอย่าง ใช่อันนี้จะบอกอย่างหนึ่งนะคะว่าดิฉันกับคุณลิฟเนี่ย
เป็นอะไร
เจอกันวันแรกนะคะ
เอ้ยเพิ่งเจอกันวันแรกเลย
ใช่
ใช่
แต่สนิทกันได้คือแบบตบหน้าได้ตบ
ใช่จะเออ
<laughs> ยัง
อ่ะ
เอาย่างเหรอ
ยัง
F เอฟ วาย ไอ โคกับอันโยเจอกันครั้งที่สาม
คือ
ใช่
อันโยกับหรือเจอกันครั้งที่หนึ่ง
ครั้งที่หนึ่ง
อ่ะฉันกับมายเจอกันที่สอง
ลิฟ ใช่
คือเหมือนกับสนิทกันมาห้าสิบปีแล้ว
คือเราทุกคนสนิทกันหมดเลยเพราะว่าเกิดมาจากท้องแม่คนเดียวกันแม่คนนั้นชื่อนิด
ใช่
ใครวะ
นิดไหน
แม่กูอีดอก เย็ดแม่ม
แต่ไม่ถามแต่ไม่ถามว่าใครวะอ่ะ
แม่กูชื่อดวงจันทร์อีดอก
แม่กูค่ะ
มึง
อ้าวแล้วมีลูกเป็นดวงอาทิตย์
มึงพูดแล้วแม่มึงชื่อตุ๊พูดแล้วแม่มึงชื่อตุ๊ แม่มึงชื่อตุ๊พูดเลย
แม่ตุ๊ตุ๊แม่กู
ให้มันเล่นก่อนได้ไหมล่ะ
อ้าวไม่มีใครไม่มีใครพูดกับกูนะเออแต่ว่าแม่พูดเธอไม่ได้ชื่อว่ากิฟใช่ไหมล่ะ
เออ อ้าว
อันนั้นแม่กู
น้อง
เล่นเอง
เล่นเองแล้วไม่มีใครรู้ด้วย
เล่นเองเล่นเอง
ไหนใครดูอยู่พิมพ์มาว่า
แม่คะแม่ทันโยชื่ออะไรพิมพ์มา
เออ ใครดูอยู่พิมพ์มาพิมพ์ว่าแม่อันโยชื่ออะไรพิมพ์มา
โยชื่ออะไร
แต่ตอนนี้คือทุกคนอ่ะรู้จักชื่อแม่ฉันเยอะกว่าชื่อฉันอีกนะ
จริงเหรอ
แม่ฉันดังมากเลยตอนนี้
แม่เธอดังมากเลยเหรอเป็นน้องกิฟซี่กิฟซ่าปะ
เพราะอยู่ อยู่บนหัวทุกคนแม่ฉันนะ
เอาเหรอ
ใช่
เป็นเป็นกิฟที่มีทุก
มีทุก
ทุกหัว
หัว
เป็นกิฟที่มีทุกหัว
ถูกต้อง
จะสตรอเบอรี่หรือว่าจะมาม่วง
เด็กๆอย่ารอชื่อแม่กัน
เอออย่าล้อชื่อแม่กันสิ
และเป็นแม่
ไม่ได้
อยู่จริงๆอ่ะ
ใช่
โอเค
เราเป็นแม่ที่อยู่บนหัวนะ
อ่า
อ่าเขาเรียกว่าแม่เขาเรียกว่าแม่อยู่หัว
แม่คันนิ้งนี่ดอก ไม่ได้ทุก
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวไลฟ์ปิว
ไม่ได้เดี๋ยวไลฟ์ปี
เขาถามว่าเห่าเหรอคะ
เอา
อยู่บนหัว
คนอะไรชื่อเห่ากันน้อง
หนูไม่อยู่บนหัวคือผมไงแม่เขาชื่อผ่ม
ใช แม่พี่ชื่อว่าอันนี้แบคทีเรียอ๋อแม่ที่ชื่อว่า
บักเตรี
น้องอ่ะคุณคุณหญิงรังแค
บักเตรี
เอ้ยหรอ
อยู่บนหัว
ใครดูอยู่พิมพ์ว่าดูอยู่ใครไม่ดูอยู่บอก
คือ
งงปะ
งง
คนไหนดูคนไหนดูอยู่ให้มีเขาว่า what do you mean
เออ
นะ
อ่า
แต่ถ้าคนไหนไม่ได้ดูอยู่ให้พิมพ์ว่าวัดประหลาดแล้วไปดูแล้วแล้วไปดูอยู่เสร็จแล้วก็ค่อยพิมพ์ว่าดู
เออ ใช่
ใช่แต่ฉันน่ารู้สึกอย่างนึงคือแบบเวลาฉันเข้าห้างเนี่ยทุกห้างจะมีแบบ
อยู่
อะไร
คือฉันจะไปฉันฉันจะไปไหว้พระตลอดเพราะว่าที่
เกษตรหรือวิภาวดีอ่ะ
เออ
วัดอ่ะมันมีวัดขึ้นเชิงสะพานเนี่ยมันจะมีวัดแบบคือวัดไอ้นี่ฉันไปทำบุญบ่อยมากในในห้างเลยมันมีอยู่วัดหนึ่ง
อืม เอ้ย
วัดสั่ง
เฮ้ย
ว้ายเปิดประตูรถให้กูลงเถอะ
ไม่เนี่ย
เขาขายอะไรมึงสังฆทานชิ้นสองชิ้นสองหนึ่งบาทไปดอก
ฉันขอโทษ ใช่สองหนึ่งบาท
สังฆทานชิ้นสองหนึ่งบาท
หรอฉันก็สังสังฆทานหรอฉันเคยไปวัดสันเหมือนกันแต่ตอนนั้นแบบพระเขาให้นี่มาเธอ
อะไร
ให้อะไร
ให้อ่ายูซริน
แต่ฉันน่ะ
ทุกคนต้องเคยได้
ฉันไม่ได้ฉันฉันฉันซื้อสังฆทานแต่ว่าฉันได้อีกสังหนึ่งมา
ใช่ ใช่แต่แบบอย่างที่อย่างเช่นเวลาทุกคนไปทำบุญใช่ไหมที่วัดหัวลำโพงจะได้ใบอนุโมทนาใช่ไหมที่บริจาคโลงศพที่นี่ให้ใบนี้ค่ะ
อืม อ่าใช่ใช่ใช่
ใบอะไร
เซียมซี
ไปเจ็ดไข่ดอก
ไม่เซียมซี
แต่ตอนแล้วไปเจ็ดมา
แล้วมีใบนี้ด้วยค่ะ
ไปไหนคะ
ใบ อ่าฮะ
คิดทันไหมคิดทันไหม
ใบใบใบในโลกล้วนอนิจจัง
ไม่ทันไม่ทัน จริง
ใบโพค่ะนะใบโพ
ไปโพแต่มีอีกใบหนึ่งที่อยากจะให้ไปนะ
ใบ
ใบอะไร
ใบหยกค่ะชั้นสูงแล้วก็โดดลงมาเลย
อะไรคะ ไม่ไล่ค่ะอย่าลุกคือหามังมาล่ะ
อ่ามาแล้วเจ๊แต๋วมาแล้วเจ๊แต๋วมาแล้ว
จีเดี๋ยวมาได้ไงก็มา
เจ๊แต๋ว
อ้าวเจ๊แต๋วสวัสดีค่ะเจ๊แต๋ว
รู้ อ่ะสวัสดีทุกคนเป็นไงบ้างเลย
เจ๊เจ๊แต๋วไปไหนมา
ที่เดี๋ยวไปวันนี้ไปเที่ยวมาที่ตึกแรง
ตึก
ตึกเรียน
ตึกแรงมากเลยมังด่ากูทุกกลางเลยนะ
แดง ตึกแดงค่ะตึกแดง
แล้วแล้วถ้าแล้วตึกตึกเขาด่าเจ๊เหรอ
ตึกแรง อืม
แต่ว่าอะไร
มังลา
อีสัก
อ่ะห้ามึงลากูหรือ
เปล่าเจ๊ดูด่าตึก
เลี้ยวไปมึงว่าลากูเนี่ย
โอ้อีสัตว์หูมึง
ลากูเยอะเหรอ
ด่าใช่
อ้าวสัตว์ลาไม่ลากูบ่อยนะ
มุกล็อกอันนี้มุกล็อกอันนี้มุกล็อก
แต่ความจริงแล้วคือตึกแรงเนี่ยอามกรามเคยบอกว่า
อ่า
หมกมกลางคือใคร
อย่าไปที่ตึกแดงนะคะอย่าไปที่เรดบิลดิ้ง
อ่ามุกมุก ทำไม
ทำไม
มกดำ
มุด
มกดำคาจาผ่ะ
เอาหมดดังก็จะบอกว่า
อย่าไปที่ตึกแดงนะ
อันนี้เหมือนเป้านะคะ
อ่ะเหมือนอะไรนะคะพี่เป้าสายันสุข
ไก่จ๋า
สวัสดีค่ะไก่จ้า
ได้ยินไหมว่า
มึง กูเสบคอ
ไม่เรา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 ไอเนี้ยเราเอาอีดอกจะลืมมุกอะทีนี้
อะไร อ้า
ตายแล้วลืมอ่ะแล้วเจ๊แต๋วไปตึกแดงมาเหรอ
ว เจ๊เดี๋ยวไปตึกเลงมา
แล้วเขาด่าว่าอะไรสรุป
อืมเขาหล่าว่าทำไมไม่ฟังเพลงโฟอีฟก็บอกฟังอยู่
อ่า ลองร้องเพลงโฟอีฟ
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่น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 ตึกกูด่า
อ้าวมือด่าค่ะไม่แล้วสิ่งที่พีกว่านั้นก็คือมีคงคงเนืองเขาเขาตามเราไปใช่ปะ
ค่ะ
อ่า
เขาเขาไม่ได้เขาเขาตามมาเดินเล่งเขาบอกว่าวันนี้กูจะไม่ซื้อของ
อ่า
เออ คนนั้นชื่ออะไร
คงหนังเสื้อเดาเอาเองลองเราดู
อ่า
Oh shit
เออ
What
ปิดเลนค่ะ
yeah
แต่เราอย่าไปแคร์เพื่อน
ไม่แค่ไม่ได้มันแบบว่าเดี๋ยวเขาจะด่าข้างล่างเอา
What did you do เฮ้ย
ข้างหลังเอ้ยข้างหลังไม่มีรถตามเลย
but
นี่เราตุ๊กตุ๊ก
เฮ้ยอยู่มาทางนี้ได้ได้แล้วถูกแล้ว
ไม่มัน กลับรถไง
no but นี่คือ U-turn ไงแต่ว่าเราต้องเลี้ยวขวาไงเธอ
เธอเธอขึ้นไปหน่อยก็ได้นะจริงๆแล้วว่าเนี่ยขึ้นไปหน่อยอ่ะ
อ้าว
เขาจะสาปฉันไหมอ่ะ
เขาก็จะสาบเธอนิดนึงแหละเพราะเขาไม่สาบ
ไม่เอาอ่ะไม่เอาไม่เอา
เมีย
งั้นยูเทิร์นไปแล้วก็ไปยูเทิร์นหน้าเอสนาดให่ม่
โอ้ย ใช
มียอนแน่
เอาอ่ะฉัน
เอ้ารู้หมดดีว่าอยู่ที่ไหนอ่ะ
โอ้ยเธอเธอเธอระวังรถ ไม่เป็นไรไปเลยไปเลยไปเลย
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษค่ะ
อุ๊ยไม่เห็นจริงขอโทษ
เขาไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่ะ
เขาไม่รู้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
ฉันกำลังวุ่นวายกับการกลับรถอยู่
ใช่
อืมขอโทษค่ะ
โอเคทุกคนนะเรากำลังตั้งสติ
งั้นให้ไมค์ตั้งสติดีกว่าเนาะจะได้ไม่รบกวนเนาะ
ใช่
โอเคก็เดี๋ยวเราจะจบแล้วแค่นั้นแหละเพราะว่าเสียงดังมันจะเป็น noise pollution แล้วก็
ใช่
แล้วก็เดี๋ยวจะให้ทุกคนนะฮะก็ไปดูคลิป reaction เนาะที่ช่อง
ช่อง
ช่องอ๋ออ่ะ
ช่องส่องผ
ช่องช่องี ส่องผีค่ะ
ไม่ใช่ค่ะช่อง S จุดอันโย
ช่อง S จุดอันโยนะคะช่องของอันโยเองนะคะก็ฝากทุกคนด้วยแล้วกันเนาะแล้วก็เป็นกำลังใจให้เราด้วยการกดไลค์กด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งบ้อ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 ง
ใช่
ฮะทาง
นะคะ
สาขา
นี้เหรอ
ใช่ค่ะจริงหรือ
จริงปะเนี่ย
โอ้ยมัน
เปล่าคะ
มันจะให้ไปออกถนนนู้นไง
ไปทางลัดมันไปทางลัดเธอ
อ๋อเป็นทางลัดเธอซอยแคบมากเลยนะเธอ
อ๋อ มันแคบ
โอ
ได้ได้
ใช่
เค
ไม่ไม่ไม่อยู่ไม่สอยข้างๆหรอก
like a แคบนะ
I believe
like a แคบ
ที่ยาเล เซ่ goodbye
yes you
ใช่เพราะว่าอันนี้เป็นซอยมืดแล้วเนาะเรา
บ๊ายบาย
โอเค
ต้องปิดไฟแหละไม่งั้นเดี๋ยวมันจะ
bye bye ครับไว้เจอกันใหม่ครับ
ใช่
bye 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 bye
เจอกันใหม่สวัสดีค่ะ ทุกคน
บ๊ายบายค่ะ
bye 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 bye
มีในสมอง